แคนี้แหละสามสิบเอาเนะอนี่ปุ๋ยขเกียละนี่สามสิบเอ้าแถวนี้สวัสดีทุกทุกท่านทุกทุกคนที่ติดตามสองหางยาห้เบิ้งเนาะนี่สองหางยาห้เบิ้งเอาซิมาเอาฟุนาปุ๋ย อาปุ๋ยขี้เกียอยู่ในถ้ำเนาะมาเมบิ้งครับเชิงเบิ้งครับส้มนำกันเดอ้อวันนี้เขามาเอาปุ๋ยขี้เกียอยู่ในถ้ำเนาะก่อนสิครับเบิ้งครับส้มก็อย่าลืมเนาะกดติดตามกดไหล์กดแสเนาะเอาคนขี้เกียรเดอ้อเอาไปเซตะกาเนะเาะไปใส่ตะกา ากาของห้มาหอดแล้วตอนนี้นี่มันทำทีเท้า,าจีมาเอาปุ๋ยขี้เกียเนะนี่มันทำเด้อุปกรณ์ที่ว่าเอามาเอาฟุนขี้เกียเหรือปุ๋ยขีกเกียก็คือโซกเนาะเด็กโซก แล้วก็มีหวัวใจไฟสาย,ายโอ้ทำว่าให้งหองให้เขาเจะเอา มีแต <Yeah>. oh. <c oughs> kind of yeah, ่ควอดเอาแบบนี้แหละแต่ว่าตอนนี้เขาเอาหมดแล้วเกือบสิหมดแล้วเขาควอดนี่ดี๋ยวนี้หมดแล้วจะอาควอดเอาหน่อยนึง อานผู้สม้มตอนนี้เขาจีฮูเข้ามาแล้วฮูน้อยฮาลอดเข้ามาตอนนี้เขามาเจอแล้วอืมซุปย้อยเลยแถวนี้ความงามลอดเข้าไป <c oughs> นี่แถวนีเเเ้เต็มเต็มเลยเต็มเต็ดฟุลเต็มเตะปุ้ยมีมีไลท์แถวนี้นะแต่ว่าเอายากนะหนึง Mình lạ Thế này là Xăm xí áo nó Bùi khí kia lạ Xăm xí áo thế này Đi lại Để vào nhạc Phun khí kia lạ Khi nó ลักษณะเป็นขี่นู้ขี้สัตว์นี่แหละขี้สัตว์เถอะมันมาอยู่ในทำเนี่เนาะขี่ไซทถงนี้มีลายแถนี้นะี่ะสานเสียเอาทางนี้มันสุดยอดเลยทางนี้ความมันลายแต่ว่งสะฟ้าเนาะหนังหนังตักอย่างเดียว คือยืดหมดไหลเลยทางออกของเฮาทางน้อยคือต้องเอาเธอละน้อยเธอละน้อยจึงเสีอบไหลแต่บาดร้ายแถวเนี้ยแถวมันง่ายนะบ่มีนะแถามันง่ายนะเอาหมดนะแถวเนี้มีร้ายอยู่แต่ว่าเอาออกยากค่อนข้างเอาออกยากเพราะว่าคือว่าเน,นี่ยมันทำแถวนี้ ตามลายดูทางเทิงนี่มันหินเลยแถวขับเจอยู่ก็มันห้องถ้าว่มีห้องนี่ก็ยู่บรายเลยตักบรายสักจุดที่ว่าเขาเอาฟุน้นเหมือนยุ่ยนั้นเนาะฟุน้นทา,างอองโอ้สน,นดยอ,ปปอด้เกือบไปบวดมีแต่เซไปน้อยแล้วก็ หายคนอยู่ทางน,น้องลำเดียงออกไปคือเขามาบลายในคนส <laughs> องสุดยอดถ้าฟุ้นทำสาสาเนี่ยก็ยากสมควรนตอนนี้มันเป้าของข่ามันหมดแล้วเนาะแต่ว่าปุ๋ยขี้เกี้ยอยู่นี่มันยังไลยเติบยังอัน ไปนั่นยังไม่อันหมดแล้วก็ยังอยู่ขังใต้นี่ก็ยังตายแต่ว่าเป๋าที่ว่าเขามามันหมดแล้วตอนนี้เขาก็เลยกลับก่อนเนาะภารกิจหนักอยู่ข้างนอก <c oughs> ก็คือการแบกเอาเป๋าปุไยขี้เกียร์ออกไปหาทางรถเนาะภารกิจหนักอยู่ข้างนอก thao vương nồng cân Tận ổn thì cầu bên <laughs> này lòi lo nó Phải lịch nạc quá cán Xóa cái lái phun thì kia có khử cán Bẹc Báo nó Ô khửn thang hết này Đồ Vậy năn à. Ừ. <laughs> Thầm nhay. น,นี่มันลังจากที่ว่าเอาเอาจากถามมาเนาะใบสามสี่หาเปาเนาะอันนี้มันลักษณะเนาะลักษณะของฟ่น,นก็ลิำล้ำจังสิแล้วก็วนหนักนวันใดนบาวนหนักก็ยังหนักอยู่เปาประมาณสามสามสิบปลายสี่สิบโลนี่นะแหละหลังจากนั้นก็ห้าสิบเปยขึ้นจอมฟูเนีย่ยเดเทิงฟูน าสำหรับคลิปนี้เนาะกะ็มีแต่สำนีเนาะสวัสดีขอบใจไายๆกดไลค์กดแชร์ได share, เ้เลย